ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้ ก้องพนมไพรเอาบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับของ บ้านสวน ลมโชยรีสอร์ทนะครับ อยู่ในสวน วนเกษตรพิณแคน บรรยากาศตีห้านะครับ ตื่นขึ้นมาก็มาพ้อ อากาศที่สดใส นะครับ คันเป็นคนมักเฮ็ดเวียกกัน ตื่นตีสี่ตีห้าก็พอได้เวียกอยู่เด้เนาะนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ บ้าน กลางสวนป่า สดชื่นเดี๋ยวหากาแฟมาทานเนาะ เดินรอบสวนสักรอบหนึ่งหากาแฟมาทาน ตอนเช้าๆนะครับ ในวันหยุด มีความสุขดีเนาะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบด้านเนาะ กับบรรยากาศยามเช้า นะครับ เริ่มมีแสงสว่างมาเนาะ ชีวิตที่ เราวางแผนไว้นะครับ มันก็จะมา ลงโต นะครับ ก็สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันก็น่าเห็นใจพี่น้อง ที่อยู่ในเมืองหลวงหรือว่าที่อยู่ในชุมชนเมืองเนาะ ต้องประสบปัญหากับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ โดยเฉพาะโรคระบาด มื้อนี้ บ่าวก้องนะครับ เอาบรรยากาศบ้านสวน มาให้เบิ่งนะครับ ก่อนจะเป็นบ้านสวนใดก็ วางแผนมาโดนเติบเนาะสำหรับ บ้านกลางสวนป่านะครับ มองไปทางล่างก็จะเห็น สวน เกษตร ครับ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างรอบนะครับ พื้นที่ มองนี่ประมาณสองไร่กว่านะครับสองไร่กว่า แบ่งโซน แบ่งโซนเพาะปลูกให้มันเป็น โซนเป็นโซนนะครับ เพื่อให้มี การจัดการที่ เป็นระบบเนาะนะครับ เดี๋ยวจังใดจังพาไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า โดยรอบกันเนาะนะครับ เก็บบรรยากาศยามมื้อเช้า มาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิ่งนำกัน สำหรับบรรยากาศบ้านสวน ลมโชยรีสอร์ทนะครับผม ก่อนจะลงไปชม บรรยากาศด้านล่างเฮาวอร์มเครื่องกันนะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับ บ่าวก้องเองก็ มีความชื่นชอบในรสชาติของกาแฟอยู่นะครับพามากินกาแฟนำกันในมื้อเช้า ครับกาแฟก็จะเป็นกาแฟดำนะครับกาแฟดำ ผสม กินน้ำอุ่นนะครับจักหน่อยก่อนนะครับ บรรยากาศยามเช้าเนาะ ชุ่มคอมากน้ำมะนาว เดี๋ยวจังสิพาพี่น้องไปเบิ่งรอบๆของสวน วนเกษตรพิณแคนนะครับ สวนเกษตร ที่สร้างโดยรูปแบบป่านะครับเนาะ แต่ว่าเติมเครื่องก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์กันขาดอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง วอร์มเครื่องกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ กาแฟดำจากแก้ว ได้รสชาติ มีเสียงของบอมโมเองครับ โดยนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนมักยังไงอยู่ เขาวัดเขาว่า ทำบุญตามกาลตามเวลาเนาะ ไปเอา ชมบรรยากาศโดยรอบของสวนนะครับเนาะ อุปกรณ์พร้อมนะครับ ไปเลย มาชมทางด้าน ถนนด้านทิศตะวันออกนะครับ อันนี้คือสะเดาสีม่วง อ่าบ่าวก้องพนมไพรเนรมิตพื้นนี้พื้นที่ มองนี้นะครับให้เป็นสวนป่า อ่า ครบสามปีนะครับครบสามปี อ่าโซนนี้นะครับโซนนี้จะเป็นโซนของ โซนป่าไผ่นะครับ เพกาเตีย กันได้ผลผลิตแล้วเนาะ ที่อาศัยอยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับ อันนี้คือตะไคร้หอมปลูกป้องกัน พวกไรยุงนะครับรอบๆห้องน้ำนะครับ ด้านตอนนั้นทั้งด้านทิศตะวันออกนะครับของสวน เช่นเคยครับตรงนี้จะเป็น แปลงปุ๋ยคอกนะครับใน สไตล์ของ ปุ๋ยหมักใบไม้ ยามหน้าแล้งๆเขา ไปหาเก็บใบไม้มากองไว้นี่เขาก็ว่าเฮาผีบ้า บัดนี้เฮาก็หมักหมักหมักไว้เดี๋ยว เพิ่นใช้การได้ก็จะเอาไป เฮ็ดปุ๋ยสำหรับคลุมต้นไม้นะครับเนาะ อันนี้คือเฮ็ดตามกำลังของเกษตรกรวันหยุดแล้วพี่น้อง อ่าไผ่นี่ผมแบ่งปลูกเป็นสองชนิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไผ่เลี้ยง อ่าไผ่เลี้ยงคันเป็นหน้าฝนก็ ออกตลอดนะครับ แถวแรกเป็นไผ่เลี้ยง แถวข้างในเป็นกิมซุงนะครับ ถนนล้อมรอบ ข้างถนนก็จะเป็น ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ยางนาพยุงศักดิ์ ปักขามป้อมนะครับแต่ว่าบริเวณ รอบสวนก็ว่าท่านได้เรียบร้อยเป็นได ยังใส่ดาง กันแนวอยู่เนาะนะครับ อันนี้คือฟาง ฟางเนาที่ซื้อมาแต่ว่าบ่คุมบ่ทันฝน ก็เลย เฮ็ดเป็นฟางเนาซ้ำเดี๋ยวเอาไปลงไว้บ่อปลานะครับ หม่องนี้ก็จะเป็นมุมโปรด ของบ่าวก้องอีกหม่องนึงนะครับเนาะ มุมชำต้นไม้ ไม้ป่าไม้ ต่างๆนานาพันธุ์แหละครับนี่ต้นข้อเพิ่นมีลูกเพิ่นมีต้นแม่เพิ่นอยู่ เลยเก็บลูกเพิ่นมา อันนี้คือบักม่วง จักรพรรดิตอนกิ่งนะครับ ตอนเอาเองนะครับเพื่อเป้าหมายคือลดต้นทุนนะครับ อันนี้คือโซนของสวนไผ่ เพาะกายยางนาไว้ ยางนาลาดเชื้อเห็ดได้ครับนี่ นี่คือโซนสวนไผ่เนาะ ฝั่งทางนี้จะเป็นกิมซุ่งนี่แถวนี้จะเป็นกิมซุ่ง หน้าแรงๆก็จะเป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับคือ คือผมเคยบอกนะครับว่าเฮ็ดเกษตรกระดาษซะก่อนนะครับ บ่าวก้องจะวางแผนวางแผน ในการปลูก ไผ่กิมซุ่งก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับก็ได้กิน เรื่อยๆกินมาปีที่สองแล้วนะครับสำหรับไผ่กิมซุ่ง แต่เราไปเบิ่ง ส่วนต่อมา คุณนายเพิ่น อยากปลูกนะครับเนาะเป็นผักกรูด ได้มาจาก เครือข่าย เครือข่ายสมาชิกเกษตรพนมไพรเฮานี่ล่ะ พี่หมีสิริไส้เดือน อ่าบูชานำเพิ่นมาลอยเงินนะครับ ตอนนี้กินได้แล้วตอนนี้กินได้แล้วนี่ นี่กินได้ยอด ยิ่งตัดยิ่งยิ่งแตกเดี๋ยวเอาไปผัดมันหอยก็ได้ นะครับ อันนี้ส้ม สายน้ำผึ้ง คิดว่าน่าจะได้ผลผลิตอยู่ แปลงผักกูดก็ประมาณงานกว่าๆเนาะนี่ นี่ครับ เขาชอบความชุ่มชื้นเนี่ยผักกูด เพิ่นจะขยายไปเรื่อยๆนี่ เสริมโซนนี้บ่าวก้องจะเฮ็ดเป็น โซน ไม้ผลนะครับ อยากกินหยังกับหามาปลูก อันนี้แซมด้วยผักหวาน คุณสมบัติของผักหวานคือเพิ่นมัก ความเป็นป่า เบิ่งในช่อง YouTube หลายๆช่อง ผ่านมาได้ ฝรั่ง สีม่วงนะครับ ถัดจากฝรั่งไปก็เป็น ฐานของเสาวรสกระทกโลกเนาะ นี่ ตะกี้ปลูกกล้วย ส้มโอทองดีสองต้น ตอนกิ่งมาจากต้นแม่ที่บ้าน นะครับลดต้นทุนอย่างเดียวบ่าวก้องพนมไพร นี่ครับโซนแรกเนาะ โซนที่สองเป็นส้มโอนะครับ ขยายไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ มาเบิ่งถนนฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ถนนทางด้านทิศเหนือนะครับ ต้นแดงต้นนี้ปลูกสองปีกว่า ถือว่าไง ไผ่กิมซุง หนอเพิ่น เริ่มแทงหนอแล้ว ไผ่กิมซุง ลมโชยยามเช้า อ่าถามว่า อ่าคุณภาพชีวิตของ ของเฮานี่ แม้นมีเงินก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าคันสุขภาพกายสุขภาพใจ บ่ไปนำกัน ความสุขเฮาจะหาได้หม้องใด นะครับ ความสุข อันนี้นิยามของคำว่าความสุขของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ บางคนก็เอาเงินเป็นที่ตั้ง บางคนก็เอาสิ่งแวดล้อม เอาสุขภาพเป็นที่ตั้ง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นปัจจัย เคยว่าเป็นมันเป็นปัจจัยเชื่อมฮะซึ่งกันและกันให้เก่านะครับ มันมีเงินก็จริงแต่ว่ากันสุขภาพบ่แข็งแรงก็ คงจะบ่มีความสุขได้เนาะแต่ว่ากันสุขภาพแข็งแรงกันบ่มีเงินก็คงจะเป็นไปบ่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ควบคู่กันไปนะครับ จั่งใดเฮาสิ พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับนี่คือ ต้นลำไยเนาะต้นลำไย ตอนกิ่งมาเองนะครับ เกือบสองปี นะครับ อ่ะมาเบิ่งโซนถนนทั้งพีเนาะ นะครับ สำหรับ สวนวนเกษตรพิณแคนนะครับ ก็คือสร้างสวนเกษตรให้เป็นป่า รอบๆก็จะปลูกไผ่กิมซุง โดยรอบนะครับบรรยากาศ นี่มันเศร้า ถ้ามันตัดดีๆก็จะใส่วิ่งแล่นออกกำลังกายได้ มาโซนที่สองนะครับโซนที่สามโซนที่สามละ อันนี้ลงทุเรียนไว้นะครับหลายๆคลิปที่เห็น ทุเรียนกับทุเรียนนี่เจ้าภาพ ก่อนสิลงทุเรียนกับปลูก มะละกอ พืชที่ คนอีสานบ้านเฮาต้องมีไว้ในครัวเรือน แบบมากกว่าหาสิมาละหามะละกอหาทุเรียนนี่ นี่ครับนี่ หน่อไม้ฝรั่ง ฮักแพงแบ่งปันมาจากท่านอาจารย์สายยุทธแต่ว่า บ่ได้รับการดูแล แวะมาเบิ่งเพิ่นจะเข้า อ่าโซนนี้ บ่าวก้องตั้งใจ ตอนแรกว่าสิปลูกเป็นพริกบักเขือแต่ว่า เอาคาเหลืองมาลงแล้วนะครับ นี่ครับหน่อไม้ฝรั่ง ตอนแรกนึกว่าเพิ่นสิตายเลยดิเพิ่นหลอดขึ้นมาได้ นะครับบรรยากาศ ลมโชยรีสอร์ทเนาะ มุมไกลของลมโชยรีสอร์ทเฮา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ทุเรียนยี่สิบกว่าต้นก็อยู่ในโซนถัดมา ดูแลเพิ่นเป็นอย่างดีแล้วเนาะวงลงระบบสปริงเกอร์ให้ มันจะรอดบ่ทุเรียนดงเป็ดกา ถัดจาก ทุเรียน นะครับสามแถวนี่ทุเรียนสามแถว จะดูแลเธอให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ หากเพิ่นก็เริ่ม เดินแล้วล่ะหากเดินแล้ว ครับ มาโซนทั้ง ทิศเหนือเนาะ พามาชมสวน เกษตรพิณแคน แถวที่สามของทุเรียน ครับ ตรงนี้ปลูกแตงไว้ ได้ขอสรุปว่า ปลูกแตงในพื้นที่ ลุ่ม แล้วก็ปลูกในหน้าฝน ไปบ่ได้นะครับเนาะพี่น้อง ไปบ่รอด เนื่องจากว่า มีหลายปัจจัยคือ อ่าฝนตกหึมใส่ สองกำจัดวัชพืชบ่ได้ พ่อแม่ เป็นภาพปลูกคือปลูกเดือนห้า แต่ว่าบ่าวก้องปลูกเดือนเจ็ดก็เลย ไปบ่ได้นะครับ ก็เลยได้ขอสรุปว่าปลูกแตงต้องปลูกเดือนห้าเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกปลายเดือนห้า สิหาเดือนหกนั่นแหละเนาะนะครับ อันนี้คือโซนสวนป่านี่สวนป่านี่มี พยุงนะครับ ปลูกป่าไว้หม่องนี้ เป็นป่าพยุง หม่องนี้รอบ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 ๆแปลงปลูกไม้ระดับเกลี่ยดิน ก็จะเป็นต้นไม้เป็น อ่า ลิ้นจี่ลิ้นจี่ แล้วก็ มะยงชิดนะครับส้มโอ บางคนก็จะเป็นป่ากล้วยว่าท่านจะมีเวลาตัดนะครับเนาะเดี๋ยวเรา ยังไปเบิ่งทางหน้ากันนะครับ ในระหว่างทางหน้ากับ ไปเบิ่งรอบๆสวน นี่ครับบรรยากาศ ถนน อันตัดกะสิไข่อยู่นะครับฟังทางบนโซนไผ่เนาะ นี่ อันนี้คือนำเสนอเลยภูมิใจนำเสนอคือไผ่ ไผ่บงหวานไผ่หวานใหญ่ เพิ่นสิเอาใส่เฮ็ดหางไฟนั่นล่ะ ได้มาสองเงาเงาเนาะ ไม่หยังเพราะว่า บ่าวก้องเป็นคนพนมไพร คนพนมไพรก็ต้อง นึกถึงบั้งไฟ ก็เลยคิดในอนาคตว่า อนาคตเราต้องขายหางบั้งไฟให้กับ ช่างบั้งไฟแท้ๆมาเจอยุคโควิดจอดเลยครับบั้งไฟบ้านบ่าวก้อง นี่โซนบักนาวนะครับโซนป่าบักนาว ก่อนสิไปฮอดนี่ครับโซน ป่ากล้วย แต่ว่ากล้วยนี่หัวตะแบงมาเนาะหัวตะแบงออกมาพี่ อ่ามะดันมะดันนะครับบักดัน เอามาปลูกไว้อันนี้คือกกค้อ ต้นค้อที่เกิดเองตามธรรมชาติแต่ป่าขี้เหล็กหม่องนี้คือ อ่าบ่าวก้องปลูกได้สามปีพร้อมกันกับการสร้างสวนป่า หม่องนี้นะครับ ขี้เหล็กนะครับก็ถือว่า โอเคเดี๋ยวใส่ประโยชน์ เฮ็ดเป็นฟืนก็ได้เฮ็ดเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เนาะนะครับ มาทางหน้าเลยมาเบิ่งโซนป่าบักนาว ยามเช้าบรรยากาศลมเย็นนะครับ อันนี้ก็ ดอกกระเจียวสีม่วง บ่ได้มาดูแลเพิ่นดอกแล้วแต่เพิ่นสิเกิดสิใหญ่ มาทางโซนทางหน้าถนนทางหน้าเนาะนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่ พี่น้องในชุมชนเพิ่น ไปไร่ไปนานะครับ ไปเชื่อมกับตำบลโคกสว่างเขาโคกเป็ดกาทะลุกันกับ บ้านหนองบัวน้อยนะครับ นี่คือ ด้านหน้าแต่ว่าด้านหน้าได้ตัดหญ้าไว้ เมื่อวานเครื่องพัง ก็เลยบ่ได้ตัดซ้ำ มะนาวปลูกไว้ตอนสร้างสวนป่านะครับ ก็เริ่ม ได้ผลผลิตแล้วล่ะ นะครับบ่ค่อยได้มายามเพิ่น นี่ ด้านหน้า ประมาณ สามสี่ งาน สามงานนี่แหละ บ่าวก้องก็จะเฮ็ดเป็น พื้นที่ปลูก ไม้ เกลี่ยดิน ไม้ระดับต่ำกับไม้มุดดิน พืชมุดดินก็คือพืช พวกหัวนะครับ ตามทฤษฎี ปลูกไม้ห้าระดับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนล้อม ปลูกต้นพยุงนะครับ พยุง เว้นระยะไปสองเมตรสามเมตรสี่เมตรก็ว่าไป อันนี้ต้นสักปีเดียวนะครับเด้อนี่สักปีเดียว บรรยากาศบ้านสวนตั้งพูน ถัดมาก็เป็นถั่วลิสง บรรยากาศในมื้อเช้าเนาะพามาชมบรรยากาศในมื้อเช้า ก่อนสิเป็นแบบนี้ได้ก็ ค่อนข้างที่จะวางแผน หลายพอสมควร ตัวนี้เป็นมะฮอกกานีมะฮอกกานีสองปีกว่าพี่น้อง เกือบสามเมตร อยู่ดอก สามเมตรกว่า มะฮอกกานี อันนี้คือ ป้ายของกศน.ตำบลโพชัย เป็นมาสนับสนุน ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ นี่ กล้วยนี่คือสิ่งที่มองข้ามพี่น้อง ประชาชนพี่น้องเกษตรกรในชุมชนมองข้าม เขาไปซื้อกล้วยเพิ่นกับวีละซ่าวิลียีแต่ว่า บ่าวก้องกะ คันเพิ่นออกท่านก็บ่ได้ซื้อ นะครับบ่ค่อยได้ซื้อเพราะว่ามีกินแล้ว นี่ปากช่องห้าศูนย์นะครับ เปลือกบางอร่อยหวานนะครับ ซุ้มมันเบอรี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสร้าง สร้างมากับมือแหละครับ สร้างมากับมือ มันสมอง และมือสี่คู่ เป็นยังไงว่าสี่คู่ เท้าสี่คู่ มือสี่คู่ กับคู่ชีวิตนั่นแหละ สร้างมานำกัน แต่ว่าส่วนมากก็เป็นบ่าวก้องที่เป็นคนปลูกนี่แหละ เป็นผู้นำครอบครัวก็ต้องเป็นคนย่างก่อนเนาะ ต้องเป็นคนพาเป็นเฮ็ดนะครับ เอามาเบิ่งแวะมาเบิ่งถั่ว ลิสงอินทรีย์เดี๋ยวก็อีกเดือนเดียวนะครับเดือนเดียว เพราะว่า พืช เกลี่ยดินนี่อายุเพิ่นแค่ สามเดือน ในระหว่างขั้นกลางระหว่างแปลงของ พืชเกลี่ยดินก็จะเป็น ไม้ผล อยากกินอิหยังก็ปลูกลงไป ปลูกลงไปนะครับซุ้มมันมะลินี่ตั้งใจว่าจะเฮ็ดเป็นซุ้มอยู่แต่ว่า บ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่งกิจกรรมในแต่ละมื้อของบ่าวก้องโลด อันนี้คือปุ๋ยนี่จะเอาไปเฮ็ด ดินปลูก ต้นไม้เลยนี่ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยที่เฮ็ดบ้านสวนนะครับยังบ่ทันได้มีเวลา จัดเก็บเพิ่นนะครับ ระบบน้ำกับระบบน้ำ บาดาล บ่ขาดแคลนเนาะ เช้ามื้อนี้นะครับ บ่าวก้องก็พามาเบิ่งบรรยากาศ บ้านสวนลมโชยรีสอร์ทนะครับ บริเวณสวนวนเกษตรพิณแคน ยินดีต้อนรับ เครือข่ายสมาชิก สหายสายป่าคนรัก การปลูกต้นไม้ คนที่มีจิตใจในแนวทางของเกษตรอินทรีย์นะครับ มาเรียนรู้ไปนำกัน ทุกอย่างมาท่านเรียบร้อยเนาะ มาเรียนรู้มา เสวนา กินกาแฟนำกันยามเช้า นี่ให้ไล อาราบิก้าปลูกเอง คนมักปลูกก็จะหาแนวมาปลูก ต้นแมงดา อาราบิก้า นะครับ นี่แหละมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับมากินกาแฟ นะครับมาแลกเปลี่ยนกันในเรื่องราวของ เกษตรอินทรีย์สู่ความยั่งยืนเนาะ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเกษตรกรเฮ็ดจั่งใด พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาจะหลุดพ้นจาก กับดักความยากจนนะครับ บ่าวก้องก็ตั้งปณิธานไว้ว่า เฮ็ดจั่งใดสิพาพี่พาน้อง ลดต้นทุนปัจจัยการผลิตให้ได้ ใช้ทรัพยากรในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หันมาพึ่งพาตนเองตามศาสตร์พระราชา ให้ได้มากที่สุดนะครับนี่คือแนวทางของ ก้องพนมไพรนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ นำพาบรรยากาศ บ้านสวนนะครับบรรยากาศยามมื้อเช้า มาให้พี่ให้น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้มา รับชมนะครับบรรยากาศยามมื้อเช้า แบบครึมๆนะครับผม นะครับมาสรุปนะครับเนาะ สำหรับชีวิตของคนเฮานี่ พระเจ้าเพิ่นบอกไว้ว่ามันน้อยนักนะครับ เฮาก็เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักนะครับ เฮ็ดสิ่งที่เฮามักเฮ็ดสิ่งที่เฮา ปรารถนาอยากให้เป็นนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตั้งอยู่บนความบ่ประมาทเนาะ นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ กำลัง ดิ้นรน ในการดำรงชีวิตอยู่นะครับ บ่าวก้องก็ให้กำลังใจนะครับ พื้นฐานของคนเฮา มันพื้นฐานบ่คือกันเนาะแต่ว่า เฮ็ดจั่งใดเฮาจะอยู่บนโลกมนุษย์ได้ ในความสุขของบริบทของ ไผของมันนะครับ มาให้กำลังใจยามมื้อเช้านะครับ สำหรับมื้อนี้ ก็ให้พี่น้องมีความสุข ในการดำรงชีวิต สุขกายสุขใจใช้ชีวิตบ่ประมาท นะครับตอบแทนคุณแผ่นดิน นะครับ ตามที่ชีวิตยังเหลืออยู่เนาะนะครับตามปณิธาน ของกองพนมไพรนี่แหละนะครับ ก้าวข้ามกับดักความยากจนและก็พาพี่พาน้อง เกษตรกรหรือว่าพาเจ้าของเอง สุขตามอัตภาพสำหรับมื้อนี้เช้านี้นะครับ กองพนมไพรก็ ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการ ย่างเบิงสวนนำกันเนาะนะครับ มีโอกาสดีๆจังมาเรียนรู้ นำกันอยู่ที่สวนวนเกษตรพิณแคนนะครับ บ้านหนองเหล็กตำบลโพชัยอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ่าวก้องพนมไพรยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ